ครับผมช่างสามหัดซ่อมเดี๋ยววันนี้เราจะมาซ่อมหม้อหุงข้าวดิจิตอลกันนะครับ หม้อหุงข้าวเครื่องนี้นะครับเป็นหม้อหุงข้าว electrolux นะครับมาดูอาการเสียนะครับเสียบปลั๊กแล้วนะครับจะขึ้น E5 นะครับกดสั่งงานอะไรไม่ได้นะครับขึ้นรหัสโค้ดนะ ไม่ว่าจะเป็นหม้อหุงข้าว ยี่ห้อไหนนะครับที่มีรหัสโค้ดขึ้นไม่ว่าจะขึ้นโค้ดตัวไหนนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูวิธีการตรวจเช็คเบื้องต้นนะครับหม้อหุงข้าวอุ่นทิพย์หม้อหุงข้าวดิจิตอลนะครับ ตรวจเช็คเบื้องต้นเราจะไปเช็คอยู่ตรงไหนนะครับเมื่อมันขึ้นรหัสโค้ดนะครับแต่เครื่องนี้ขึ้นรหัสโค้ด E5 นะครับก็ไปเช็คที่เดียวกันนะครับเดี๋ยวไปดูกันเลยครับ สิ่งที่เราจะมาตรวจเช็คเบื้องต้นนะครับจะอยู่ตรงนี้นะครับตรงที่เราเปิดฝาหม้อพับขึ้นพับลงอย่างนี้นะครับเราจะมาเช็คดูว่าจะมีสายเซ็นเซอร์อยู่ข้างด้านในตรงนี้จะขาดไหมครับเราก็รื้อออกมานะครับ ค่อยๆแกะฝาตัวนี้ออกมาแล้วเราจะมาเช็คดูนะครับลองซูมดูนะครับลองซูมดูสายนี้ว่ามีสายขาดไหมถ้าไม่มีก็ย้ายมาดูฝั่งนี้นะครับ เราลองซูมดูฝั่งนี้นะครับ สังเกตว่าจะมีสายขาดอยู่นะครับจะมีสายขาดอยู่เส้นหนึ่งนะตรงนี้นะครับ เราก็จะถอด ฝาครอบออกให้หมดนะครับฝาครอบด้านข้างบนนี้นะครับฝาครอบตัวนี้นะครับแล้วก็ฝาครอบตัวนี้ออกมาเพื่อจะมาทำการต่อสายนะครับอาจจะต่อยากนิดนึงนะครับเพราะว่ามันจะรื้อยากนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ว่าเราจะรื้อต่อสายยังไงครับเดี๋ยวไปดูกันเลยครับ สำหรับหม้อหุงข้าว electrolux รุ่นนี้นะครับเราจะเอาฝาตัวนี้ออกนะครับ มันจะมีน็อตอยู่ด้านหน้านะครับจะมีพลาสติกปิดไว้ทั้งสองตัวนะครับตรงนี้นะครับ เราก็เอาพลาสติกออกก่อนนะแล้วเราก็ขันน็อตออกนะครับเห็นไหมจะมีน็อตอยู่นะครับมีสองตัวนะครับ เมื่อเราคลายน็อตออกแล้วเราก็ยกฝาตัวนี้ขึ้นมาได้นะครับ สำหรับรุ่นนี้นะครับ ต่อไปเราก็จะมาเอาฝาครอบตัวนี้นะครับฝาครอบ ด้านบนตัวนี้ออกนะครับ เราก็จะมีน็อตอยู่นะครับก็ให้คลายน็อตออกแล้วก็เอาฝางัดฝาครอบขึ้นมานะครับ เมื่อคลายน็อตออกเรียบร้อยนะครับเราก็ดึงตัวนี้ออกมามันก็จะมีคลิปล็อกอยู่ตรงนี้นะครับด้านล่างมี2ตัวด้านบนมีตัวหนึ่งนะครับเราก็งัดออกมานะครับ ต่อไปก็จะเอาฝาตัวนี้ออกนะครับ เราก็ค่อยๆแกะฝาตัวนี้ออกนะครับ ค่อยๆงัดออกมามันก็จะมีล็อกอยู่ ด้านริมอยู่ตรงนี้นะครับอยู่ริมตรงนี้ เมื่อเรางัดออกมาแล้วก็เดี๋ยวเราก็งัดสองข้างนะครับให้เราระวังตัวนี้นะครับ ให้เราเอาตัวนี้ออกก่อนนะครับ เดี๋ยวมันจะกระเด้งออกมานะครับตัวนี้นะเดี๋ยวมันหลุดออกมาแล้วจำไม่ได้เราก็ดูว่ามันอยู่ตำแหน่งไหนนะครับแล้วก็เอาออกมาก่อนนะครับก่อนเราที่จะ ง้างฝาตัวนี้ออกมานะครับ ต่อไปเราก็จะมาเอาฝั่งนี้นะครับ หรือฝั่งนี้ไปเรื่อยๆ ก็เอาฝาออกมาอย่างนี้นะครับ โอเค มาดูตรงที่มันขาดนะครับก็จะขาดอยู่ตรงนี้นะครับเราก็จะมาต่อเส้นนี้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะรื้อตัวนี้ออกมาก่อนนะครับ เพื่อเราจะต่อลงมาตรงนี้นะเราก็เอาตัวนี้ออกมาแล้วก็ขันน็อตออกมานะครับ ตัวนี้นะ เมื่อขันน็อตเรียบร้อยเราก็งัดตัวนี้ออกมานะครับ งัดออกมา เราก็จะมาทำการต่อสายที่มันขาดไปนะครับอยู่ตรงนี้ เราก็หาสายมาต่อก็หาสายใกล้เคียงกันนะครับ ดูว่าเส้นไหนขาด เส้นนี้ขาดเราก็ต่อเข้ามาที่เดิมมันนะครับ ต่อเข้ามาร่องเดิมสอดเข้ามาด้านใต้นี่มาเหมือนเดิมเดี๋ยวเราหาสายมาต่อนะครับ อันนี้ผมก็ได้ต่อเรียบร้อยนะครับ ต่อสายเรียบร้อยนะครับ ก็เอาสายขนาดเดิมของมันนะครับขนาดเล็กๆเท่าเดิมของมันนะครับ การต่อเราก็ต่อประมาณอย่าให้มันตึงมากนะครับ ให้มันหย่อนไว้นิดนึงนะครับ เผื่อเวลาเราพับขึ้นพับลงอย่างนี้นะครับมันจะไม่ตึงมันจะไม่ขาดนะครับอันนี้ก็ต่อเรียบร้อยก็ใส่ท่อหดเรียบร้อยนะครับ อย่างนี้ก็เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราลองไปประกอบแล้วก็ลองเปิดดูครับว่าอาการขึ้น error นะครับ เครื่องนี้ E5 นะครับ มันจะหายไปไหมครับเดี๋ยวไปดูกันเลยครับ มาดูกันครับ หลังจากที่เราซ่อมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ว่าจะใช้งานได้ไหม แล้วลองเลือกเมนูดูสิครับ ใช้งานได้แล้วนะครับ ไม่ขึ้น Error Code หรือว่า E5 แล้วนะครับ ตัวนี้นะตัวนี้ผมจะลองเลือกสักเมนูหนึ่งลองดูซิ ซุปลองดูซิลองกด ใช้งานซิ ทำงานได้เรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าใครเจอ อาการคล้ายๆกันนะครับ ก็สามารถศึกษาดูตามคลิปได้นะครับ ผมช่างสามหัดซ่อมสวัสดีครับผม